นี่ลองแล้วดึงแหแล้วขึ้นก่อน บ่วานดอกลากเอา
บ้านแล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วว่าได้กัดจ้าว่าได้กัดจ้าหมากับตัวล้นแล้ว คนละล่างไปไปฟัง
เอาผมรถสิเนี่ยมันจะป่ารถแห่
เดี๋ยวจะเส้น มิน
เนี่ยที่เนาะรถบ่ได้ เนี่ยสองชิ้นครึ่ง
เดี๋ยว เอา
สองสองเส้นครึ่งดังเจ้าอ่ะ
นี่สองชิ้นรถเป็น
สูงผมไม่ได้ดอกผมสองเส้น
แล้วมันรอดก็ปล่อยไม่เอามันแล้ว
ป่าได้ไหนเอ้ยไม่อยาก
จำใจเป็นจริง
มาอยู่ ครับเจ้าตอนนี้ยาอยู่แต่มันยังมือไม้มือไม้อยู่หนาที่น้องนะ
ยังยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวก็ต้มตามต้มตามเนาะลง
เดี๋ยวไม่มีคนยืนแล้วฝั่งนั้นน่ะ
อันนี้ให้ได้หลาย หางูแล้วฟังกันได้เห็นเด้อเห็นเด้อ
เอา
เอาเอาปลาไม่หมดเหรอ
ไปสุกูนี่
ตั้งแต่ตัวหนูได้ยังยังมีได้คู่นะ
มันกับดีเนี่ย น้ำหาโมง แห่พักสมมันของกก แห่ทั้งจ้าเขาอยู่
โอ้ย
เออแห่มาแล้ว
อีเพี้ยอีเพี้ยมาเพี้ย
มิ้นจะสื่อสารหาจ้าบ่ ไม่ได้สื่อหาแล้ว
หนาวใช่ปะ ที่นี่หนาวฮะ เงียบไปแล้วเนาะ คือเงียบไปแล้วเหรอ เออทีมันฟันเปิดเว้ย
เออของย่างไปใส่จ้ะ
พูนดูพุ่นอ่ะ มันพัดไปพุ่นอ่ะ
ห้องยังนี่
อืม
หามาจากตัวบ่ล่ะ
อืม <laughs> แม่งหนาวไหน
ได้ละเฮ
เนี่ยเออ เอาบ้านบ้าน แล้วมันป่ายังมุ เออ ว้ายมันหนาวจะซาจะเนาะไปที่ไหนเนาะ น้ำเย็นเท้
โอ้ยมาอยู่ข้างเซียนแลเทเนาะบัดเทนี่ โอ้ยมันเลือกแค่มึงเนี่ย
ก็ สารบอลนี่เหลือค่อยเนี่ย
ยัง
สารบอล
ทำไม
สารบอล
ได้ละเฮ
เหี้ยอยู่เนี่ย จ้าญี่ปุ่น กระทังญี่ปุ่นเอ้ย ห่วงยางก็ญี่ปุ่น อืมข้าวถึงมันเลิกไม่ได้ ลงเลิกไม่ได้ เออ โอ้ ข้าหนาม ข้าไม่ข้าไม่
คันคันมีผู้นั่งอยู่หันก็ที่ให้เขาที่เราเนาะ
คนเฮาเป็นตา คนเฮาเป็นตาซักป่านนี้ก็มีอยู่เนาะ
มันไม่มีหัวไอ้นั่นคือแต่เก่าบ่เป็นหรอก
นี่หัวยัง
หัวไอ้ เหี่ยวหมู เออพะเย มันไม่ได้ เอานั้นอันนั้นเอ้ยมา ทำปันเนี่ย เอามันมาจากตัวป่ะล่ะปลาเนี่ยฮะ
อีบ่มาเด้อ มันบ่นต่อมต่อมอยู่ มันบ่นต่อมต่อมอยู่กลางกลางกลางมันน่ะ เออใบนี่อย่าลาจะเหนือ เหียขาดจนนี้ละ
นะ
ไปไปดู
ไปเอาเอาเอาโยน เออโธ่
กลางแล้วไปทัด
เอา
เออบ้านสลับกันเลยเอารถสลับกันรถเอารถมาสลับกันแหน่
เอ อ
มา
ปลากระเดิด จะปลากระเดิด
ป่าก็มันขึ้นขึ้นพร้อมกันเลยเนาะ
สลับกันเลยสลับกันเลย เดี๋ยวมันสลับกันเลยมัน
ปลากระเดิด
ไปไหนอีก
เดี๋ยวให้ทางเดียวพอ บ่พอหาดอกกูน่ะ
มาโลดมีหลายอ่ะมาโลดมาว่าดอก
คุยของบ้าน
นู่นไหนนู่นเปิดให้อ่างใหญ่นู่นน่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้นู่นเลย
เออในกลางเลย
เอออ่างใหญ่เลย
ยางมายางมา
เอาของยางมาได้ลูก
เดี๋ยวห่วงยางจะมาไหม
ยางไปตรงกลาง
กลางอยู่ในกลางรถเพราะว่าปลามอยู่ในกลาง
เออเพราะพื้นเป็นตะปุ่มตะป่าเป็นก้อนดินตะปุ่มตะป่า
ถึงที่เลยอ่ะ
ชัวชัวชัว
ว่าแต่ยีบ่ออกมา
มามามา
มามาฮะเชียน
มีบ่แหอยู่ทั้งนั้นอ่ะ มีดอกไม้แล้วนะ
เอาแม่สรุปนี่ลากไปเอาของมันอีกเลยด้วย
เอาวาง
อ่า จะให้บ้านในทั่วกันแต่นี่มันไม่ได้คนละนั่นน่ะ
เดี๋ยวริมโน้นน่ะ
อ่า
ริมเก่าน่ะ
เออแล้วก็สรุปแม่บ้านก่อนอย่างน้อยนี่ก็เอาไว้พ่วงไปเอาของมุมมึงเห็นอ่ะ
อ่ามุมมุมเก่าโน้นน่ะ
แมน พอมันมีมันเอาไปได้อะน้ำมันลึกอ่ะ
เจ้าเนี่ย โอ้เอาเรื่องระวังก็พอละ พอแล้วมันมันมันไม่ได้เนี่ยวัดเจ็บนี่ก็แหบไปไม่ลงอ่ะ เออเดี๋ยวเบิ่งเหตุการณ์แล้วเนี่ย แต่ว่าอย่างเดียวนี่ได้เลยนะ
หวานแค่หวานแค่ละด่าง
เออ ที่ว่าจ๋าว่ากี่ด่านก็เพิ่นได้อย่างว่า
บ้านนี่มันตักกว้างกับบ้านได้เหรอ
อย่าอย่าที่พาเฮ็ดใจเปลี่ยนใจภาพ อับแม่มาพูดอีก
คุณเอาไปแหลมนู่น
ไอ้ปัญญาบ้านนะจ๊ะ
เออแหลมเก่าน่ะ
เออไปบอกบ้านเมื่อแรกน่ะ
ปลาขาวเยอะน่ะ
ฮะ
ไปแหลมเก่าน่ะ
เดี๋ยวบักเอวมาบักเอวมองขึ้น
เราขึ้นแล้ว
เออบอกมันกลางไว้ด้วย
จ้ะ
เออโว้กูล่ะดู โอ้สิบได้ล้มแล้วทั้งเพศ
เขาจะเพิ่นเอาแหมันเอาลายถึงได้สิ
เฮ้ยหัวลงไปหัวแล้ว
บ่สมหัวหรอก
ส่งหัวบ่ไป
เฮ้ย
มันตก
โอ้ย
เดี๋ยวผมไป
เออดังเลยขาดดังเลยขาดบอกว่างุมปวดแหแบบเลย โอ้ยแหให้ไปสิน่ะ
ปลาจีแหไปโคตรคนนั้น เอาน้ำเอาแหทับ
เออ โอ้ยมันบ่แม่น แหขาดแหปวดมันก็เบิ่งเนี่ยว่าไงด้วย
เอารถเอา
น้ำสองน้ำสามลูกมงนี่สามน้ำแล้ว
ได้
สามสี่น้ำแล้วสี่แล้วเดี๋ยวนี้น้ำห้า
จ้าเลย จ้าเลย พอหน่อย
ห้อยลงลงเนี่ยห้อยยางย่ำนี่เนี่ยลงหลายแล้วเนี่ย
เพชรฆาตหน้ายกกับมาบ่ได้สามสามหูพุ่นน่ะ
ฟังเอาหลักเอา เอาตักไว้อย่างนี้มันมี ครอบครอบแหครอบรถ มันมีไม้แต่อยู่นั่นเฮ้ยเอาหลักไว้
เอาตักกลางมองว่า
อยากมองมันเนาะ เราฟังมาแล้วจะออกเด้อ
ถ้าว่าเขาได้ได้เอา ลงรุ่น
ห้อยห้อยคนลงหลายเด้เนาะ
เอาออกกันกันเพราะเดี๋ยวมันแหนี่
โอ้ยตอนตามหน้าเราเพิ่งไปเขาเดี๋ยว
ปักหลักครับพี่ นั่นหนักมา
เดี๋ยวคนว่าอย่างนี้ละ
ยัง เออบักขาวมันไม่ได้บักขาวหรอกพวกเนี่ย
สองหลังเต็มเลย
เอาขันเอาลงมาขัน ขันเอาลงมานี่ถุงปุ๋ยลงมาสามดังมันเต็มลีนั่น
ไว้ว่าหลายเรามันได้แล้วเนาะมันยิงกัน
เออ
ในบ้านห้าวมันได้ห้าวพูดเลย น้ำมันลึกแล้ว
ปากบอกเลยเฮ้ย
ฟังทะเลทะเล
คนคือบ่หลายพวกเขาที่ หนาว
นี่มันก็ออก
นั่นกู
สาม